เอามือกอดอก พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามจับหัวจับหูจับไหล่ ไหล่จับไหล่จับ จับไหล่จับให้
ฉันดู
ดัง
จับไหล่จับให้ฉัน
ดูจับ
จับหัวจับหูจับมาจับไหล่
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว
ยี่สิบหกตัว
เก่งมากมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ท่องให้ kruaom ฟังได้ไหมคะ ท่องหรือร้องเพลงคะ
ท่อง
ท่องอ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม A D
A A N S
ไม่ได้ยินเลย
S I J K L M
N O
U
Q R
S T U V
W
X Y Z
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมาก วันนี้มีใคร
มี
คลิกตัวอักษรภาษาอังกฤษผิดบ้าง
ไม่ผิด
ไม่ผิดเลย เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วใช่หมดเวลาแล้ว เราจะเจอกันใหม่วัน
จันทร์หน้า
วันนี้วันอะไรคะลูก
ค่ะ
วันนี้วันพฤหัสบดี เราเรียนคอมพิวเตอร์ทุกวันพฤหัสบดีนะคะลูก
วันจันทร์
ไม่ไม่ไม่วันจันทร์ค่ะ
วันศุกร์
อ่ะพับเพียบให้เรียบร้อย
วันศุกร์วันพฤหัสบดี
ใช่ค่ะ เราเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ขอบคุณค่ะ
คุณ kruaom ใจ
จิตภาพอยู่